แพงกำแพงหลังกำแพงหลังตัวหนึ่งวิ่งชิดไปแล้ว
อ่า
เออจะเตียงอีกเตียงหนึ่งแล้วปั่นสกัดนะ เจอกัน
วางก่อนไหมเราเราวางไอ้นี่ก่อนไหม อ่าวางเหล็กก่อนไหม
เข้ามาเลยอยากเข้าอ่ะ
โอเคแตกไปหนึ่ง
อย่าเหลือไว้ ตายไม่มันไม่ตาย ตาย
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตรงต้นไม้ต้นไม้
ตายตายตาย ตายตายตาย ตายแล้วหน้าบ้านตายหมดแล้วไปคิดแล้ว
ไอ้ยดำน้ำดำน้ำตัวหนึ่ง
ตายตายหลังตายแล้วพี่
อีกตัวไหนละ
เจมส์อีก cover ไขก่อน ได้
ตายสอง
ไม่เห็นมีเตียงเลย
ยิงเอา ที เอ็น ที เลย
ไปหรอกอยู่นี่ไงหลังเองอะ
เฮ้ยโดนสภาเผาด้วย
ตาย
โอ้ยใช่
ตาย
โอเคฮัลโหลเออนั่นแหละนะ
ตาย
อีกตัวนึงกำลังบินหออยู่
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
เออยิงเลย
ตายแล้วตายแล้ว
นี่นี่ลงหน้าพี่อีกตัวนึง โอเค
เจ็บเจ็บตายแล้วตายแล้วคุณตายแล้ว
อ่ะโอ้ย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 ยิงเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
โอ้ย เรียบเลยสองตัว
เอาค้อนทุบไอ้ไอ้นี่ให้แตกเลยครับ
หลังหลังพี่บอสข้างหลัง บอสหน่อย
เอามา
ไหนวะแอดมินอยู่ไหนวะไหนว่ามึงจะให้กูสร้างบ้านแล้วมึงไปไหนอีกแอดไอ้เหี้ย อุตส่าห์เรียกกูนี่ยอดชายไอ้สัตว์ ไปไหนละ
ใครอยู่ข้างหลังชุดส้มนะผีหรืออะไรวะนะ
ใครนะพี่บอส
นั่นนั่นน่ะ นี่
ใครยิงวะ
ผีผี
เฮ้ย
อะไรเนี้ยสองคนเนี้ยโอ้ย ขึ้นไปรถดีๆจะ
เดี๋ยวต้องไปนั่งจัดของเนี่ย
ไม่ผมตัวตัวตัวผมบั๊กไว้ครับ
ไอ้บัฟไวอะ
เออบักอยู่นั่นแหละ
กล่อง
แยก
ใส่รถ
หายไหม
แยกแอดมา
มี
ลุกเอ้ยคุณปัง
<coughs> อะไรนะ
แยกแอดมา
<laughs> พี่บอสตายปะเนี่ย
อะไรนะ
แยกแอดแยกแอด
ตายปะเนี่ย
ตายไม่ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอนนี้มัน
ไปนอน ฝากระโปรงนอนฝากระโปรง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันห้าทุ่มก่อนถ้าเซิร์ฟรีก่อนแล้วค่อยเรียกแอด
เดี๋ยวผมว่าไปเคลียร์ปืนนอกบ้านกันไปได้ป่ะเซิร์ฟยังไม่รี
เฮ้ยเราเราไปวิ่งเก็บเก็บปืนรอบบ้านก่อนเออ
อืม
เคลียร์ปืนดีกว่าตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้เราเราเคลียร์ปืนเลยครับวิ่งเคลียร์ปืน
ไปไงแบ่งโซนกันเลย
ได้จะได้หลายกระบอกอยู่เป็นสิบอะเอเค
ข้างหลังอะส่วนมากจะหลังหลังหลังกันแหละ
เป็นลมตายเลยกู
ไอ้กล่องกล่องผมอะเซ็ตแม็กไว้แล้วแต่ไม่มีปืนใส่ เอเคอะ
ว้าย
อืม เดี๋ยวเอาปืนมันไปใส่แม็กแล้วเอาแม็ก
ขึ้นเนินไปดิติขึ้นเนินหินไปดินะ
เปล่า
ไม่ไปสะพานดีกว่าเดี๋ยวรถพัง
อ๋ออ่อน
ออมปอมดีกว่า
ตี้เราก็รอดได้นะสองวันละ
แต่วันนี้มันเหมือนว่ามันแก้ไขแบบว่าเมื่อวานมันเข้าไปได้เอ้ยใจใจ
แต่คนแต่คนเล่นเยอะนะเนี่ยพี่
เดี๋ยวไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมาทางไหนอีกอะเดี๋ยว
ข้างหน้า